พามังคุดให้ไปป้อนแม่นะ มังคุดจะเป็นที่ต้นต้นที่บ้านเจะพี่สาว ต้นบ้านเจ๊พนา ต้นบ้านเรายังไม่สุก แต่ใกล้ละใกล้แก่แล้วแหละ เห็นมีแดงๆละ ไปป้อนแม่ เออ อยากทำมังคุดคัดน่ะ เดี๋ยวต้องลองไปทำเก็บต้นที่บ้านทำดีกว่า ลูกเล็กๆ บอกให้แม่